มุชุปะมุรเกาะก็ดีก็เดะครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ทีมงาน Knyaw Fishing ก็จะพาทุกคนมาตกปลากันนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาตกปลาที่น้ำห้วยแม่หละนะครับวันนี้มากับลุงซู2คนนะครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับสถานที่เรามาตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในไร่ของข้าวนะครับ แถวนี้ข้าวก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับทุกคน นี่นะครับ ข้าวก็โอเคอยู่นะครับไม่ค่อยมีโรคแมลงเท่าไหร่ครับแถวนี้ ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับแต่ว่ามันจะมีอุทกภัยจากน้ำท่วมนะครับ กินไปพอสมควรนะ ที่อ้อหลอมเปลืออ้อหลอจีบูจีหาวดอดุมูดุก นี่ครับ ที่อ้อหลอนี่โอ้โห บือเลยเนี่ยบ้านโดบ้านเนาะ ว่ามาบ้าบ้ากะตู้บือบือบ้านโดดอกดอกบือดอกเบดอกดอกกลอเนาะว่าปากกาสาบฟูบ้าพอเล ใส่เลยโกญาเจเนาะเลยไปที่ไร บือกลาบ้านโดบ้าชูบ้าใช้ป่ะว้าเลยก็ปลายเลยพี่ว่าธรรมชาติแบบนี้นี่ หาจากที่ไหน เนาะแถวในเมืองนี่ไม่มีแล้วแบบเนี้ย ธรรมชาติมีแต่บ้านนอกครับทุกคน ธรรมชาติสวยๆอากาศดีๆวันนี้ เหมาะสำหรับไปตกปลา เนาะทุกคนเนาะ หาดูแบบนี้นี่หายากนะครับทุกวันนี้ในเมืองนี้ไม่มีให้เห็นนะครับ ธรรมชาติป่าล้อมแบบนี้เนาะ
เยอะเลยเอาหัวก่อนนะ เอาหัวก่อน
เกี่ยวหอยเกี่ยวหอย
กี่หัวกี่หัว
หอยเยอะๆเลย
หัวเยอะๆเลย
หอยนาป่ะ
หัวนากะ
ชอบป่ะ
ชอบกะ
กินกับอะไรดีอร่อย
กินกับน้ำพริก
โอ้น้ำพริกอย่าง
น้ำพริก ตาน้ำพริกนะกะ
อร่อยเลยป่ะ
เลิกกะ
ฝีมือฝีมือ โอ้ทุกคน นี่ก็คือหอยนาครับ หอยนาใช่ไหมนี่หอยนา
หัวหน้า
แต่ว่าแกโคลหรือจีบเนาะ
เล็กจิ๋ว
อุ้ยโอลิพายเธออะไรไปถือดิ มันกินพลาสติกได้ไง กินไม่ได้นะ หอยนาหอยนา ตอนนี้เราก็มาถึงหมายกันแล้วนะครับทุกคน ให้ตื่นรีหน่อยให้ตื่นรีใจแควรอดเลยดีกว่า ดูหมายครับทุกคนโอ้โหน้ำ โคตรจะลึกเลยครับ นี่แต่ว่าเราก็มาถึงแล้วเนาะซูเนาะ
มาถึงละ
ไม่รู้ว่ากินไม่กิน
กินไม่กินไม่ได้ได้มันไม่รู้
มือก็ต้องลองใช่ไหม
มันต้องรอ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับทุกคนอ้าวตอนนี้ลุงซูก็เป็นคนประเดิมนะครับทุกคน
โอเคมาแม่จ้า
นี่นะฮะ ประเดิมในการตกปลา นี่ฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ นี่คือหมายที่ผมตกเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าปลามันจะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอดูอย่างเดียวนะครับทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ย มาถึงจังหวะแรกก็ปลาก็ดึงนะครับทุกคน ดูครับ แต่ไม่ติดตัวนะครับ ที่ใช้เหยื่อไฮเกรด เนาะ หยอดใหม่ครับ ทุกคนได้แล้วครับตัวแรก โอ้โหได้แล้วครับตัวแรกนี่ลีตะโบมูตะกอ เวซู ดาดโบลี ดาดโบลี นี่ครับทุกคนได้แล้วหนึ่งตัว นี่ครับตัวแรกนะครับนี่คือสีหน้าของปลาที่กินอันนี้เนาะเหยื่อของเรา การไข่นี่ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าเนี่ยบอดีนะครับ แปลว่าปลาคลิปเหลืองนะครับ แต่ภาษาเหนือเรียกว่าปลาขี้เหนียวครับทุกคน ตัวก็ไซส์สวยอยู่นะครับตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ ประเดิมตัวแรกแบบมันๆครับทุกคนโอ้ my god โอ้ยตอนนี้ลุงซูก็ย้ายหมายแล้วครับทุกคน มาตกทีเดียวได้อีกตัวแล้วครับโอ้โห ลุงซูนี่เอาเรื่องครับ พ่อเนี่ยเดซูหรือนี่เลย
นี่
นี่ครับลุงซูได้ปลาแล้วครับหนึ่งตัวทุกคน โอ้โห ลุงซูนี่ฝีมือนะครับทุกคน <laughs> ไม่ธรรมดา โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ส่วนของผมนี่ก็มีอาการเงียบอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับทุกคน เอาได้ครับหนึ่งตัว อ้าว
อ้า
ได้แล้วทุกคน
ว ได้แล้วหนึ่งตัว
ผมก็ได้แล้ว โอ้โห หนึ่งตัวครับได้อีกตัวแล้วครับตัวนี้ โอ้โห แป๊บเดียวครับทุกคนเอาอีกแล้วครับตัวนี้ครับได้หนึ่งตัวอีกแล้วนะครับ โอ้โหปลากินดีนะครับวันนี้ โอ้โอ เคนะครับทุกคนนี่ครับได้ปลาอีกตัวนะครับเนี่ยปลาตัวนี้ผมนี่เป็น ปลาอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะครับทุกคน แบบเป็นคลิปสีขาวๆเนาะ ก็ตัวใหญ่นะครับเนาะ ตัวใหญ่อยู่นะครับโอเคครับเต็มที่สองมาแล้วครับโอ้ย โอ้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเพิ่มอีกตัวแล้วนะครับ ตัวที่5ของเราครับ อุ้ย ตัวก็ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ตัวเล็กอยู่นะครับ น้องซูเนาะ ลุงซูเขาได้ปลา6ตัวครับผมได้ตัวที่5นะครับ นี่ครับตัวที่5ของผม เหมือนเดิมครับปลาขี้ยองครับหรือปลากระยอเรียกว่าเนี่ยบอดี้ครับผม ได้ปลาบอดี้อีกตัวแล้วเป็นตัวที่6โอ้โห ดูครับทุกคนตอนนี้อากาศมันก็เริ่มมืดแล้วนะ เริ่มมืดๆลมๆแล้วครับมันฝนจะตกนะครับทุกคน เดี๋ยวสักพักนึงพวกผมจะย้ายหมายนะครับไปอยู่ที่ฝ่ายกันนะครับไปตกที่นู่นเอา โอเคครับทุกคน มาดูผลงานลุงซูนะครับทุกคน โอ้โหได้1 2 3 4 5ตัว6ตัวนะครับ ไซส์สวยๆนะฮะ2นิ้วครับ ไซส์2นิ้วส่วนอันนี้ก็ของผมนะครับ นี่ครับของผม ของผมก็ไซส์สวยๆเหมือนกันนะครับ ดูครับทุกคน โอ้โห นี่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับวันนี้ โอเค โอ้ซูเนี่ยบอดีบูบูผัดด้วยเล่นเลย ก็ถือว่าตัวใหญ่ครับรอบนี้ ใหญ่อยู่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ลุงซูได้เวลาไปแล้วครับ ไปไหนคุณลองพูดกับกล้องหน่อยครับหันหน้ามาหน่อยครับ เราไปไหน
โอ้โห วันนี้จมเบสได้แค่6ตัวนะครับ
แล้วตอนนี้เราไปไหนกัน
ตอนนี้จะไปย้ายไปที่อื่นแล้วครับ
เราชมผลงานเลยนะครับ
วันนี้มาชมผลงานเลยนะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับผม
แม่เดินแบบไม่มีรองเท้าเลย ลืมออกมา คนอะไร ออกไปไหนมาไหนลืมใส่รองเท้ามาผมก็ไม่เข้าใจนะครับทุกคน งงกับเขามากเลย ลืมใส่รองเท้ามา <laughs> โอ้ยจะบ้าตายเนาะคน เรานี่อะไรจะขนาดนั้น โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะใกล้จะถึงแล้วอันนี้คือป่า ไผ่ไม่ใช่สิ ไผ่นะครับทุกคน โอ้โห วันนี้อากาศดีมากเลยครับ ดูครับทุกคน สวยนะวิวเนี่ยสวยนะครับ ดูดิ ตอนนี้ลุงซูเขาหยิบงมหอยให้ทุกคนดูนะครับ ลุงซูครับจกครับมือจก จกแล้วครับโอ้โห โอ้โห ว่าไง <laughs> ขี้เกียจลงไปแล้ว
โอ้พูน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 
อุ้ย พูดปะ ไปเอาอ่ะ
พูนเอากัน
โอ้เอาเบอร์ โอ้โหลุงซูครับผู้ไม่ สนโลกครับ ไอ้ แล้ววันพ่อเนี่ยผัดด้วยดูที่นี่ดิที่ไหน ดูที่นี่ดิ มาแต่โซโซโซ
นี่
ไหน
หอย
อร่อยบอ
อร่อยกะ
เอ๊ะ อีกอะ
โอ้โหพี่น้องครับวันนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ ตกปลาได้10 11 12ตัวครับ <laughs> 2คนครับ
ปกติตกได้กี่ตัว
ปกตินี้ได้5ตัว6ตัวเหมือนกันนะ
อ๋อบ่
วันนี้นี่ ได้เยอะหน่อย <laughs>
<laughs> ข้างนานี่เขาปลูกผักไว้กินด้วยนะครับใครที่เดินผ่านเนี่ยอยากกินก็เด็ดกินเลยนะครับนี่ครับผมเด็ดให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลุงซูเป็นคนกินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปลอดสารพิษไหมครับ
อร่อยนะครับท่านผู้ชม
แต่จะโดน500ไม่500ก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอ้ยผมไม่ได้เป็นคนกินนะครับโอ้โหผมก็รอดไปนะครับทุกคนโอเคครับผมไปกันต่อเลยครับ
<laughs>
โอ้ทุกคนครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า อยู่นาแบบนี้นี่เขาจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินที่นาด้วยครับทุกคนดูครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย หม้อก๋วยเตี๋ยวบันเริ่มเลยครับสงสัยว่าเขาจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินนะครับ ลงทุนขนาดไหนมากินที่นาครับทุกคน โอ้โหทุกคนครับกว่ามันจะได้แต่ละตัวเนาะดู เอาว่าผม หัวล้านเลย นี่ครับโอ้โหก็ได้อีกตัวแล้วเนาะกว่ามันจะได้เนี่ยโอ้โห กว่ามันจะได้อีกตัวนี่มันไม่ใช่ง่ายนะครับทุกคนดูสิครับโอ้ ผมนี่ก็สิ่งแหละกว่ามันจะได้นะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้วครับทีมงาน Knyaw Fishing วันนี้เป็นไงบ้างครับลุงซู
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับม่วนม่วน
ม่วนนะครับวันนี้โอ้โหแต่ผมไม่ค่อยม่วนนะครับปลาไม่ค่อยกินเลยครับ
ม่วน <laughs>
แม่นว่า
แม่แม่แม่
อ๋อก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนถ้าใครที่ชอบดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยครับกดติดตามให้เราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนผมจะไปเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูปลาอีกหน่อยนะครับว่ามันได้ปลากันกี่ตัว นี่ครับทุกคน มือนี้ก็ได้อยู่นะครับ4 5 6 ตัวโอเคครับก็บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ เอาก็บ๊ายบายหน่อยเล่
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคครับ